สวัสดีค่ะน้าน้องลองทำมาอีกแล้วค่ะ วันนี้น้องจะมาชวนทุกคนทำขิงดองสีสวยๆ โดยที่ไม่ใช้น้ำส้มสายชู สูตรนี้ไม่ต้องใช้น้ำส้มเลยนะจ๊ะ แต่รสชาติออกมาน้องขอบอกว่าอร่อยมากๆ อร่อยจริงๆค่ะ แล้วสีก็สวยๆ เราไปดูวิธีทำกันเลยจ้ะ หลังจากที่เราเคล้าจนเกลือละลายไปหมดแล้วเนี่ยนะคะ เราก็จะหมักขิงไว้ในเกลือแบบนี้ อย่างน้อย 20 นาทีถึงครึ่งชั่วโมงค่ะ ถ้าใครต้องการให้ขิงยังคงมีความเผ็ดก็เอาสักแค่ 10 นาที 15 นาทีก็ได้ แต่ถ้าเราต้องการให้เขาลดความเผ็ดเยอะๆเนี่ย ก็ครึ่งชั่วโมงค่ะ ผ่านไปครึ่งชั่วโมง เราก็จะมาคั้นน้ำเกลือออกนะคะ เห็นไหม น้ำเขาออกมาเยอะเลยค่ะ เนี่ยก็จะเป็นน้ำ รสชาติเผ็ดของขิง แล้วก็ รสฉุนรสเฝื่อนของขิงค่ะ ที่เขาออกมาเนี่ยนะคะ ตอนนี้จะเห็นว่าขิงนิ่มแล้วค่ะ พอเราคั้นขิงออกจากน้ำเกลือหมดแล้วเนี่ยนะคะ เราก็ไปล้างคั้นด้วยน้ำเปล่าอีกสัก 2-3 น้ำค่ะ อันนี้ก็เป็นน้ำเปล่าน้ำที่3แล้วนะคะ เราก็จะคั้นเขาแบบนี้ค่ะ น้องๆคั้นผ่านไป2น้ำแล้วนะ น้ำเปล่าเฉยๆนะคะ คั้นเอาความเค็มความเผ็ดของขิงแล้วก็ รสชาติ ความฉุนความเฟื่อนของขิงนะคะออก คั้นให้แห้งเลยนะคะ เราจะพยายามบีบน้ำออกจากขิงให้ได้มากที่สุดค่ะ ให้เขาแห้งๆเลยนะ หลังจากนั้นเราก็จะไป ดองด้วยน้ำมะนาวน้ำตาลแล้วก็เกลือจ้ะ โอ้โห สวอีกแล้วค่ะ ขั้นตอนนี้นะน้องได้คั้นน้ำมะนาวนะคะ นี่นะน้องได้ใส่มะนาวไป2ลูกแล้ว นี่นะคะ พอเราใส่มะนาวลงไปในขิงเนี่ย ตอนนี้ขิงเริ่มเปลี่ยนเป็นสีชมพูแล้วค่ะ แล้วน้องก็ใช้น้ำตาลทรายแดงในวันนี้ ไม่ใช่น้ำตาลทรายแดงค่ะ น้ำตาลทรายไม่ฟอกสี ใส่ไป3ช้อนนี้แล้วค่ะ นี่3ช้อนพูนๆนี่นะคะ โอ้ยสว หลงลืมประจำเลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็นวดนะคะ นวดให้น้ำตาลกับน้ำมะนาวเนี่ยเขาละลายในขิงเลย นี่ ยิ่งอยู่นานนะคะ สีขิงยิ่งเปลี่ยนค่ะ เป็นสีโอรสและ สีชมพูอมส้มแล้วค่ะ พอน้ำตาลละลายดีแล้วเนี่ยนะคะ เราก็ลองชิมรสชาติดู น้องจะยังไม่ได้ใส่เกลือเพิ่มนะคะ เพราะว่าตอนที่เราหมักเกลือเขาก็มีความเค็มอยู่แล้ว อันนี้หวานค่ะ ความเค็มมีเล็กน้อยละ เดี๋ยวน้องจะใส่มะนาวเพิ่ม เมื่อกี้ใส่ไป2ลูกแล้วนะคะ รสชาติเนี่ยเราใส่ตามชอบนะ ชอบหวานมากหวานน้อย เปรี้ยวมากเปรี้ยวน้อย ใส่ตามชอบเลยค่ะ เอาเม็ดออกด้วยนะ มะนาวน้ำดีมากเลย เราจะใส่เกลือเพิ่มไปอีกเล็กน้อยค่ะ เพราะว่าน้องได้ชิมดูแล้ว ก็ยังอ่อนเค็มนิดหน่อย เนี่ยเดี๋ยวน้ำเขาก็จะออกมาเองค่ะ เยอะเลย หลังจากที่น้ำตาลกับเกลือละลายแล้วเนี่ย เราก็จะมาชิมรสกันอีกค่ะ แต่น้องขอเปรี้ยวสักหน่อยดีกว่า พอเราชิมรสเนี่ยเราก็เติมนะคะ เติมรสชาติตามชอบเลย น้องจะปรุงให้เขารสจัดๆหน่อยค่ะ แล้วก็จะใส่น้ำตาลเพิ่มไปอีกหน่อยนึง หลังจากที่เคล้าได้ที่แล้วเนี่ย เราก็จะมาชิมรสอีกสักที เอาละรสชาติถูกใจแล้วค่ะ พอรสชาติถูกใจเราแล้วนะคะ เราก็นำขวดที่เราได้ฆ่าเชื้อไว้แล้วเนี่ย อันนี้จะเป็นขวด 16 ออนซ์นะคะ
ก่อนที่เราจะนำขวดมาใช้เนี่ยเราก็นำขวดไปฆ่าเชื้อก่อนนะคะโดยการเอาไปต้มหรือว่าไปนึ่งก่อนสัก8หรือ10นาทีแล้วก็ปล่อยให้เขาแห้งเองนะคะ โดยที่เราจะไม่ไปเช็ดภายในเขาละ
เราก็จะมาบรรจุขิงเลย แล้วเราก็เทน้ำดองของเรานะคะ ใส่ลงไปเลย เราจะใส่ให้ท่วมขิงแบบนี้เลยนะคะ เสร็จแล้วเราก็ปิดฝาให้แน่นเลยค่ะ
หลังจากที่ปิดฝาสนิทดีแล้วเนี่ยเราก็นำเข้าตู้เย็นเลยนะคะเพราะว่าน้ำดองที่เราใช้เนี่ยไม่ได้ผ่านการต้ม หลังจากที่ผ่านไป 2-3 วัน แล้วเนี่ยขิงจะรสชาติดีมากๆแล้วก็หอมหอมค่ะหอมกลิ่นของมะนาว แล้วก็หอมกลิ่นน้ำตาลที่เราไม่ได้ฟอกสีนะคะโอ้โหรสชาติอร่อยกลมกล่อมมากน้องๆทานกับไส้กรอกอีสานแล้วก็หมูส้มโอ้โหอร่อยสุดยอดลืมอิ่มเลยล่ะค่ะ ก็ลองทำกันดูนะคะเป็นสูตรง่ายๆที่น้องนำมาฝากกันทำกินก็ได้ทำขายก็ดีเอาละค่ะหากถูกใจคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์ถ้าใช่ก็ช่วยแชร์ช่วยกดติดตามคอมเมนต์มาเป็นกำลังใจด้วยนะคะแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งๆเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปวันนี้น้องไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย